เรียนเชิญ รองประธานสภาวัฒนธรรมตำบลอ้อมน้อยสทสุนันท์อาจบำรุงครับ จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานอสมเทศบาลนครอ้อมน้อยคุณโสภิตนุชเจริญจุดธูปเทียนที่พระธรรมขอเรียนเชิญครับ ธูปเทียนเครื่องทองน้อย ที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขอเรียนเชิญครับ พร้อมแล้วขอเชิญทุกท่าน น้อมจิตน้อมใจเพื่อรับ สมาทานศีล พร้อมกันครับ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังส
นังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมัง
นังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิชาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปันติเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอธิวรัง อายาจาทาสันติทัสสันตปรชชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง พระชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมา อกุศล ธัมมา อัพยากตาธัมมา กะลังจิตตังอุปันนังโหติ โสมานัสสะหะคตังญาณสัมปยุตตังรูปาลัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวา รสาราโสโหติอวิเทโกโหติเยวาปนัตสมิงสมัยเยอัญเยปิอาทิปติจะสมุปปันนา รูปิโนธรรมาอิเม ธรรมากุสลา ปัญจ ขันธารูป ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโท ตัตถกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวา สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง
หนึ่งสอง
ขอขอขอประทานพระอภัยครับ ขอยืนนะ